สวัสดีค่ะแพรวอีซูซูลำปางค่ะแพรวเป็นเซลล์นะคะประจำอยู่ที่สาขาไฮเวย์ข้างบิ๊กซีลำปางหาแพรวง่ายนิดเดียวนะคะสาขาที่แพรวประจำอยู่ติดกับบิ๊กซีลำปางนี่เองและด้านหน้าสาขาที่แพรวประจำอยู่ก็คือแมคโครลำปางส่วนด้านหลังนะคะก็คือขนส่งจังหวัดลำปางไม่ว่าคุณจะมาจากอำเภออะไรจังหวัดไหนเมื่อมาอยู่ที่นี่แล้วถ้าคุณอยากจะรู้ว่ารถอีซูของเราตัวใหม่ล่าสุดหน้าตาเป็นยังไงราคาโปรโมชั่นดีๆมีอะไรให้คุณได้ดูบ้างก็เรียนเชิญเข้ามาชมเราได้ที่โชว์รูมและที่นี่นะคะเรายังมีรถทดลองขับให้คุณทดลองขับไม่ว่าจะเป็นรถ มิวเอ็กซ์ หรือรถกระบะไม่ว่าจะเป็นเครื่องพันเก้าเครื่องสองพันสองหรือว่าเครื่องสามพันถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเครื่องพันเก้าของเราขับแล้วจะแรงขนาดไหนเครื่องสองพันสองขับแล้วจะเป็นยังไงและเครื่องสามพันขับแล้วจะมันขนาดไหนก็เรียนเชิญเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูมถ้าคุณไม่สะดวกเข้ามาบอกแพรวเดี๋ยวแพรวจะนำรถทดลองขับไปให้คุณทดลองขับถึงที่เลยทีเดียววันนี้มาดูว่าแพรวมีคันไหนพาไปชมราคาโปรโมชั่นดีๆมียังไงให้คุณบ้างและใครเป็นเจ้าของเจ้าของเขาเจอแพรวได้ยังไงอาชีพอะไรปะไปดูกันค่ะสำหรับคันถัดมานะคะตัวนี้เป็น มิว เอ็กซ์ Ultimate นะคะตัวนี้เป็นตัว มิว เอ็กซ์ เกรดท็อปของพวกเราและมันจะมีท็อปกว่านี้ก็จะเป็นตัว อาร์ เอส นะตัวนั้นเราจะเรียกว่ารุ่นพิเศษ มิว เอ็กซ์ ของเราเนี่ยมีให้ลูกค้าเลือกก็คืออยู่สี่รุ่นย่อยด้วยกันนะคะสามรุ่นแรกก็จะเป็นตัว Active ก็คือตัวเริ่มต้นได้ราคาเริ่มต้นแค่ล้านสองเองรถมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดอยู่สองสีก็คือสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีขาวมุกไม่มีเบาะหนังนะจะเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะสำหรับคนที่อยากจะได้เจ็ดที่นั่งใหญ่ๆนะไปแต่งนู่นแต่งนี่เองตัวที่สองนะเกรด Elegant เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะกุญแจแบบ push start แล้วนะคะสามารถกดสตาร์ทได้เลยฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแล้วมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังมีรถให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดอยู่หกสีด้วยกันมีเป็นสีเทาเทาดำแบบนี้สีดำสีบรอนซ์เงินสีแดงสีเทาฟ้าฟ้าที่เป็นเทาใหม่และสีขาวมุกราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเองถ้าเป็นสีขาวมุกราคาจะสูงกว่าสีอื่นไป หนึ่งหมื่นสองพัน นะจ๊ะตัวที่สามคือ Ultimate Ultimate นะหน้าตาของเขาอาจจะเหมือน Elegant นะแต่สังเกตง่ายๆจากข้างนอกนะคุณดูตรงล้อแม็กล้อแม็กของเขาตัวนี้จะเป็นล้อแม็กลายเฉพาะตัว Ultimate เท่านั้นนะตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนะคะทุกคนนะยางเป็น Bridgestone เช่นเคยราคาเริ่มต้นมาที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น หนึ่งแสนเก้าพัน บาทคุณได้รถใหม่สวยๆแบบนี้เอาไปใช้ได้เลยตัวนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัว Elegant ก็จะมีเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาขับเบามากทุกคนถ้าอยากรู้ว่าเบาขนาดไหนมาทดลองขับกับเราได้นะจ๊ะแล้วก็เป็นตัว เอ ดาส นะที่ติดมาให้โดย เอ ดาส นะก็จะมีเป็นกล้องคู่หน้านะคะที่ติดอยู่ตรงนี้เป็นเรดาร์เอาไว้จับนะสัญญาณต่างๆเช่นถ้าหากว่าคุณขับรถไปบนถนนแล้วรถออกนอกเลนโดยที่คุณง่วงเหงาหานอนเนี่ยรถจะดึงเข้าเลนให้อัตโนมัติจะมีสัญญาณเตือนและดึงเข้าเลนให้เลยนะคะคุณจะได้ตื่นตัวรู้สึกตัวทันทีเลยมีเป็นเบรกอัตโนมัติให้นะคะเบรกด้านหลังอัตโนมัติให้นะคะเบรกด้านหน้าอัตโนมัติให้แล้วจะเลี้ยวขวาเนี่ยถ้ามีรถกำลังจะแซงคุณทางขวามือเนี่ยรถก็เบรกอัตโนมัติให้ได้มีระบบ cruise control นะที่ควบคุมความเร็วแปรผันตามรถคันข้างหน้าอย่างเวลารถคันข้างหน้าของเราขับเก้าสิบเนี่ยรถคันนี้ก็จะเป็นเก้าสิบไปด้วยรถคันข้างหน้าเบรกรถของเราก็จะเบรกไปด้วยนะมี ตัวควบคุมให้คุณอยู่ในเลนตลอดเวลาด้วยนะอยู่ตรงกลางเลนเลยนะไม่ออกซ้ายออกขวาเนี่ยตัวนี้ก็มีให้นะสำหรับ เอ ดา ที่เพิ่มขึ้นมาสีนี้ไม่ค่อยเห็นกันบ่อยๆลูกค้าที่นำรถเข้าเช็คระยะก็บอกว่าโห รถสีนี้ก็มีเหรออีซูมีนะคะเป็นสีเทาดำไม่ใช่สีเทาแลมโบไม่ใช่สีเทาเอลบูทและตัวสุดท้ายของเราจะเป็นตัว อาร์ เอส เน้นความสปอร์ตเพิ่มเข้ามาด้านบนเป็นเหมือนแรปหลังคาสีดำมาให้ด้วยแล้วก็มีกล้องรอบคันให้ด้วยสำหรับตัว อาร์ เอส และภายในนะจะเป็นเบาะหนังสีดำถ้าคุณเห็นเป็นเบาะหนังสีดำแสดงว่ารุ่นนั้นเป็นรุ่น อาร์ เอส นะแต่ถ้าเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะตัวนั้นจะเป็นตัว Elegant และตัว Ultimate นะ ด้านหลังนะก็มีเซ็นเซอร์ให้นะหลังหกจุดหน้าสี่จุดนะคะเหมือนตัว Elegant นะคะตัวนี้ก็เป็นกล้องมองหลังฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็เป็น step sensor นะคะเดินเข้าเดินออกนะสามารถเปิดประตูด้วยการเดินเข้าเดินออกได้นะคะ ด้านหลังตัวนี้ลูกค้าก็ใส่พรมเพิ่มเติมนะคะเราก็แนะนำว่าลูกค้าท่านไหนก็ตามที่ออก มิว เอ็กซ์ ควรที่จะใส่พรมแบบนี้ด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ความสวยงามนะไม่ใช่แค่ความหรูอย่างเดียวนะเขายังสามารถเก็บฝุ่นดักฝุ่นให้คุณได้ด้วยนะ ถ้าเป็น ตัวรถเดิมๆมาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกำมะหยี่ดูดฝุ่นได้ดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณไปใช้ตัวนี้ด้วยนะตัวนี้เป็นพรมที่เข้ารูปลงแม้กระทั่งข้างล่างของตัวเบาะนะคะเพราะงั้นนะทำความสะอาดง่ายอีซูซุของเราก็เหมือนเดิมเลยนะคะคงคอนเซปต์ว่าอเนกประสงค์สุดฤทธิ์สุดเดชนั่นแหละนะคะก็ไม่ใช่แค่ให้คุณได้ขับอย่างเดียวนะคะคุณยังสามารถนอนบนนี้ได้ด้วยนะคะพับลาบตรงนี้ได้เลยนะคะตรงนี้ที่ลงไม่สุดก็เพราะว่าเรามีเป็น ผ้าคลุมนะคะที่อยู่ตรงนั้นนะจริงๆแล้วรถมันจะลงสุดหมดเลยนะคะ เป็นเจ้าเดียวนะคะที่เป็นแปด speed นะเจ้าอื่นยังไม่มีนะคะออโต้เจ้าอื่นยังอยู่ที่หก speed อยู่เลยนะนะ แล้วก็อันนี้อีกถ้าอยากจะพาดูว่า เออ ตรงคิ้วของเขาเนี่ยเมื่อมันอยู่ในตัวรถสีเทาแล้วเนี่ย มัน เป็นคิ้วขอบสีดำๆเนี่ยมันตัดกับตัวรถเป็นสีดำเงาเนี่ยสวยมากเลยนะคะว่านะ เนี่ยถ้าใครได้เห็นรถตัวจริงจะชอบเนี่ยค่ะ ตัดเป็นสีดำ เนี่ยเป็นคาดเอวสีดำอย่างเงี้ยสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็ด้านล่าง ข้างล่างตรงนี้เป็นสีดำ นี่นะสปอยเลอร์นะคะติดไว้เรียบร้อยแล้วจากโรงงานนะคะวันนี้ก็เป็นแบบครีบฉลามนะคะตัวเสาอากาศของเขา นี่แหละนะคะไปดูภายในกันอีกนิดนึงนะคะ ภายในก็คล้ายๆกันกับตัว Elegant เลยนะเนี่ยภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะกว้างขวาง นี่ นี่ สีน้ำตาลนะคะก็ใครที่ซื้อ มิว เอ็กซ์ ไปนะคะรถ มิว เอ็กซ์ เดี๋ยวจะไม่มีที่เปิดฝาถังน้ำมันแค่คุณปลดล็อกรถเนี่ยทางเด็กปั๊มเขาก็จะไปกดตรงฝาถังน้ำมันแล้วมันก็เด้งออกเลยซื้อที่ไหนก็ตามในประเทศไทยนะคะจะเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าซื้อจังหวัดอื่นแล้วมันจะมีที่เปิดฝาถังไม่มีนะเหมือนกันนะคะแล้วก็นี่นะคะเป็น เบาะไฟฟ้า นี่นะและด้านซ้ายของผู้โดยสารตรงนี้ก็เป็นไฟฟ้านะคะถ้าตัว Elegant เนี่ยจะเป็นไฟฟ้าแค่ฝั่งของผู้ขับขี่นะคะและเป็นตัว Ultimate จะเป็นไฟฟ้าทั้งคู่นะคะคู่หน้าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะจ๊ะ หน้าจอนะคะแสดงผลเก้านิ้วนะคะติดให้แบบนี้สวยๆอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะคะแบบแยกปรับนะเป็น dual zone นะคะแยกปรับได้นะคะซ้ายขวาคุณสามารถแยกตามอุณหภูมิที่คุณต้องการได้เลยนะคะเบรกมือของเราเป็นเบรกมือไฟฟ้านะเบรกมือไฟฟ้ามีให้ตั้งแต่ตัวล้านสองแล้วนะทุกคนนะกล้อง เอ ดาส อยู่ตรงนี้ เป็นกล้องคู่หน้าอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนนะเนี่ยมีกล้องสองตัวนะคะอยู่บนนี้นะกล้องตัวใหม่ล่าสุดของเราเนี่ยเป็นตัวที่จับสัญญาณได้ดีมากๆนะที่พัฒนานะจับสัญญาณได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะและอีซูซุของเรานะคะทุกตัวเลยนะคะจะมีกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะถ้าหากคุณให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพของคุณด้วยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นนะคะถ้าคุณโดยสารอยู่รถอีซูซุแล้วเนี่ยคุณปลอดภัยจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แน่นอนนะคะเพราะว่าเรามีตัวกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ด้วยนะคะ สวยไหมสวยไหมทุกคน สีเทา ไอ วี เอ็ม ค่ะสำหรับคันนี้ ราคาของเขามาที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าพัน บาท คุณได้รถใหม่เท่ๆอย่างนี้ออกไปขับได้เลยนะและเจ้าของรถคันนี้นะคะ เป็นผอ.ที่โรงเรียนแม่กงนะคะ เป็นรถของคุณฉัตรมงคล เป็นลูกค้าที่ได้รับการแนะนำบอกต่อจากพี่น้องในครอบครัวของแพรวอีซูเองนะคะ เป็นลูกค้าแนะนำบอกต่อของพี่ติ๋งทานตะวันนะสน.ติ๋งนะคะ ที่ลำปางนี่เองสน.ติ๋งนะก็ให้แพรวดูแลมาสองคันแล้วนะคะ อยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีแล้ว ก็ได้แนะนำบอกต่อ ไม่ว่าใครอยากได้รถเนี่ยพี่ติ๋งเขาจะแนะนำให้แพรวทุกเคสทุกคัน และคันนี้ก็เป็นโรงเรียนที่สน.ติ๋งได้ดูแลอยู่นะคะ ก็ได้ทักมาหาแพรบอกว่าเนี่ยมีผอ.แม่กงอยากจะได้รถใหม่สักคันแพรก็ไปหาผอ.แล้วให้ผอ.ทดลองขับค่ะ ทดลองขับกันปุ๊บวันนั้นนะคะผอ.จองเลยบอกว่าชอบมากนะชอบมากแล้วก็ไปถามคุณพ่อคุณแม่นะปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ว่าคุณพ่อคุณแม่อยากได้รถสีนี้นะชอบรถสีนี้นะแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ลูกค้าเลือกรถสีนี้เพราะว่าหาไม่ใช่ได้ง่ายๆนะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะผอ.ฉัตรมงคลนะคะก็วันที่สิบเอ็ดนะคะจะเข้ามารับรถใหม่ป้ายแดงคันนี้นะคะตอนนี้ก็จ่ายค่าตัวเรียบร้อยแล้วแหละนะเพราะว่าวันที่สิบเนี่ยโชว์รูมเราหยุดนะคะวันที่สิบเอ็ดนะเป็นวันดีนะวันนั้นเราก็จะมีส่งมอบรถสองคันเป็นรถ มิวเอ็กซ์ นะคะก็คันนึงเป็นของผอ.ฉัตรมงคลนี่แหละนะคะก็คือคันนี้แล้วก็อีกคันนึงก็เป็นของครูขุนทองนะคะคุณครูขุนทองมาจากปทุมธานีนะคะที่จะมารับรถใหม่กับแพรวนะโอเคนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ๆนะเพื่อนๆนะข้าราชการครูนะได้เลือกรถอีซูซุไปใช้งานนะว่าแพรวก็เชื่อว่ารถอีซูซุนะจะไม่ทำให้คุณครูทุกท่านผิดหวังแพรวเชื่อว่ารถอีซูซุของเราจะไม่ทำให้คุณเสียดายเงินแน่นอนนะรับรองว่าเงินที่คุณได้ควักออกมาทุกบาททุกสตางค์มันจะคุ้มค่ามากๆกับการที่ควักเงินของคุณนะมาซื้อรถอีซูซุออกไป นะคะโอเคนะคะสวยๆแบบนี้ทักหากันได้เลย หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ขอบคุณผอ.ฉัตรมงคล ขอบคุณสน.ติ๋งที่เลือกให้แพรวเข้าไปดูแลคนสำคัญของพี่นะคะ โอเคนะคะ อยากได้รถสวยๆนะคะ อยากได้รถไปใช้อย่างคุ้มค่าในยุคนี้นะคะ ก็ทักหาแพรวได้เลยนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามบนโลกใบนี้นะคะ คุณทำงานต่างประเทศ คุณทำงานที่ไหนก็ตามในประเทศไทยทักหากันได้ ถ้าอยากได้แพรวดูแลนะทักเข้ามาปรึกษาแพรวได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะออกรถอีกสามเดือนสี่เดือนหกเดือนข้างหน้านะ คุณไม่ต้องกังวลนะคะว่าโอ๊ยรอใกล้ๆมีตังก่อนหรือมีตังก่อนเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาปรึกษานะ คุณสามารถปรึกษาไว้ก่อนได้ แค่คุณเนี่ยบอกว่าคุณอยากจะได้รถใหม่ป้ายแดงนะ คุณสามารถทักมาสอบถามมาปรึกษาก่อนได้ เพื่อคุณจะได้ไปวางแผนว่าคุณจะทำยังไงคุณถึงจะได้รถใหม่สักคัน หรือว่าคุณจะได้เอาไปเตรียมตัวนะคะเรื่องการเตรียมทำเอกสารนะหรือว่าเรื่องการเงินของคุณคุณจะได้แบ่งยังไง อย่างน้อยๆถ้าคุณถามแพรว่าค่างวดเนี่ยเท่าไหร่นะคุณจะได้เริ่มเก็บตั้งแต่ตอนนี้นะคะ เช่นบอกว่าอีกหนึ่งปีนะผมอยากจะได้รถใหม่ป้ายแดงแล้วทักมาถามได้เลยค่างวดที่ผมจะได้จ่ายเนี่ยเท่าไหร่ และตั้งแต่วันนี้จนถึงหนึ่งปีเนี่ยคุณออมคุณเก็บคุณลองดูว่าคุณเก็บเงิน เดือนละ แปดพัน เก้าพัน แล้วเนี่ยคุณจะเจ็บปวดไหม คุณจะมีปัญหาไหม หรือว่าคุณจะเป็นอะไรไหม คุณจะตายไหมนะคะ ถ้าหากว่าคุณไม่ตายคุณสามารถทำได้นะ หมายความว่าคุณก็สามารถออกรถใหม่ได้นะจากนี้ไปจนถึงหนึ่งปีคุณยังสามารถมีเงินดาวน์ได้ด้วย ที่สำคัญคือคุณมีวินัยมากพอแล้ว มากพอที่จะมาออกรถใหม่ป้ายแดงแล้วแพรถึงสนับสนุนนะคะ ให้คนเนี่ยนะวางแผนทำอะไรเอง คิดเองทำเอง แล้วก็กล้าที่จะลงมือทำทันที วันนี้คุณก้าวก้าวแรกแล้วเนี่ยรับรองว่าเก้าสองเก้าสามเนี่ยมันตามมาแน่นอน แต่ถ้าคุณไม่กล้าก้าวนะคะ ไม่รู้ว่าชาติเนี้ยหรือชาติหน้าคุณจะได้ขับหรือเปล่านะคะ ใครนะคะอยากจะให้แพรวเข้าไปดูแลหรือว่าอยากจะปรึกษาการออกรถใหม่ป้ายแดงกับแพรวสามารถทักหาแพรวได้บนช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางแพรวเป็นเซลล์ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่รับลูกค้าหน้าร้านสามารถ search หาแพรวได้บนช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Google YouTube TikTok search เข้าไปว่าแพรวอีซูซุลำปางแล้วคุณจะเจอเซลล์คนนี้อยู่บนนั้นแพรเป็นเซลล์ที่ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำและลูกค้าบอกต่อมากที่สุดในจังหวัดลำปางทำไมพวกเขาถึงกลับมาให้แพรดูแลแล้วดูแลอีกทำไมพวกเขาถึงบอกต่อคนที่เขารู้จักและคนที่เขาไม่รู้จักให้มารับรถกับแพรวถ้าหาแพรวแล้วคุณจะรู้อย่าลืมนะคิดถึงอีซูซุต้องแพรวเด็ดทุกคันดันทุกเคสเชื่อแพรวใช้อีซูซุ ดี